ตอนนี้ผมก็เอารถมาจอดรถที่ลานจอดรถระยะยาวที่สนามบินสุวรรณภูมิที่โซน เอ นะครับ ที่นี่จอดรถได้เป็นร้อยคันนะครับ ลานจอดรถระยะยาวเนี่ยมันอยู่ใกล้สนามบิน และมันราคาถูกแค่หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อวันเอง เราจึงเอารถมาจอดที่นี่ นี่คือลานจอดรถระยะยาวโซน เอ นะครับ วันละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับ มีรถบัสรับส่งถึงสนามบินเลย เมื่อขับเข้ามานะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะให้ตั๋วค่าผ่านเรามานะครับ เราต้องเก็บไว้ให้ดีนะครับ อย่าทำหายนะครับ แล้วก็เมื่อเรามาจอดแล้วนะครับ ก็ถ่ายรูปเก็บไว้ด้วยนะครับ กันลืม เพราะว่าเราไปหลายวัน เดี๋ยวกลับมาหาไม่เจอเด้อ
เราเอารถมาจอดที่โซน เอ ตรงนี้นะครับ และเราก็จะเดินออกมา รอรถที่นู่นตรงนู้น นะครับ แล้วเดี๋ยวรถบัสจะมารับเรา
รถบัสจะวิ่งไปถึงสนามบินก็ประมาณ สิบ หรือ สิบห้า นาทีเนี่ยแหละครับ ยังไงก็ต้องเผื่อเวลาไปด้วยเด้อ ไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่ทันเช็คอินนะจ๊ะ จำตรงนี้ไว้ด้วยนะ อย่าลืมเชียว ตอนนี้รถบัสก็มาส่งเราลงที่เต็นท์สีขาวตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็หันหน้าเราก็จะเจอประตูหมายเลขสาม นั่นแหละครับ ทางเข้าสนามบินครับ เมื่อเรากลับมาจากการเที่ยวแล้วนะครับ เราก็ต้องมาที่ประตูหมายเลขสามนะครับ เพื่อออกไปขึ้นรถบัสนะครับ และไปขึ้นที่เดิมนะครับ ที่เต็นท์สีขาวนะครับ เราจอดรถไว้ที่โซน เอ ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องขึ้นรถบัสที่เป็นตัว เอ เช่นกันนะครับ แล้วเขาจะส่งเราไปลงที่โซน เอ นะครับ ตอนนี้รถบัสก็มาส่งเราที่หน้าโซน เอ แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปเพื่อไปเอารถและก็มาจ่ายเงินนะครับ เราไปทั้งหมด สิบ วันนะครับ ค่าใช้จ่ายของเราก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ เอาละครับ ใครที่อยากเดินทางไปต่างประเทศระยะยาวนะครับ หรือนานๆนะครับ แนะนำให้มาจอดที่ลานจอดรถระยะยาวนะครับ มันสะดวกสบายและก็ปลอดภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เราจะไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ เยอรมัน แล้วก็ฝรั่งเศสกันต่อนะครับ